เราคือมนุษย์ดาววิรา ผู้บงการจักรวาล
ตอนมนุษย์กุ้งอวกาศ เอเลี่ยนบีล่า เอเลี่ยนบีล่าเป็นสายพันธุ์เอเลี่ยนที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์จำพวกครัสเตเชียน หรือถ้าพูดกันง่ายๆเลยก็คือสัตว์จำพวกกุ้งปูหรือว่ากั้งครับ ซึ่งเอเลี่ยนบีล่านั้นสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงสุด ยากที่มนุษย์อย่างพวกเรานั้นจะเทียบเทียมพวกมันได้ โดยเอเลี่ยนบีล่านั้นเป็นสายพันธุ์เอเลี่ยนกลุ่มแรกๆครับที่เข้ามารุกรานโลกในตอนที่อุลตร้าเซเว่นกำลังประจำการอยู่ที่โลก โดยมันปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์อุลตร้าเซเว่นในตอนที่ห้าที่มีชื่อตอนว่าเวลาที่หายไป ลักษณะของเอเลี่ยนบีล่านั้น ก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยครับว่าเอเลี่ยนบีล่านั้นมีลักษณะคล้ายกับพวกครัสเตเชียน เพราะว่าดีไซน์ของมันถูกออกแบบมาจากไอบาคัส ซึ่งเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ชนิดหนึ่งที่หาได้นอกชายฝั่งของนางาซากิครับ เครื่องบินลำหนึ่ง ออกเดินทางจากศูนย์วิทยาศาสตร์กองกำลังพิทักษ์โลกขั้วโลกใต้ ผู้โดยสารบนเครื่องบินลำนี้ก็คือศาสตราจารย์ยูชิมะ ซึ่งมีฉายาว่ามันสมองของโลก ซึ่งการเดินทางมาในครั้งนี้ของเขาก็เพื่อต้องการนำอุปกรณ์ชนิดใหม่ที่เขาสร้างขึ้น มันก็คือยูชิมะไดโอด อุปกรณ์ที่จะช่วยขยายขอบเขตเรดาร์เพื่อนำมาติดตั้งให้กับหน่วยพิทักษ์อุลตร้า ในขณะที่ศาสตราจารย์ยูชิมะกำลังพูดคุยกับกัปตันบนเครื่องบินอยู่นั้น จู่ๆก็มีลำแสงประหลาด ยิงมายังเครื่องบินโดยสารที่เขานั่งมา และทำให้เวลาบนเครื่องบินได้หยุดลงอย่างน่าประหลาดใจ แต่ในไม่นานทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากศาสตราจารย์ยูชิมะเดินทางมาถึงยังหน่วยพิทักษ์อุลตร้า หัวหน้าคิริยามะก็ได้แนะนำคนที่จะมาดูแลศาสตราจารย์ยูชิมะนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ฟุรังอาชิ และในคืนนั้นเอง ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติดี แต่ทว่าก็มีลำแสงปริศนา ยิงมายังที่พักของศาสตราจารย์ยูชิมะ ลำแสงนี้ทำให้เวลานั้นได้หยุดลง คุรางาชิและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตื่นได้แล้วศาสตราจารย์โยชิมะตื่นได้แล้ว
ในที่สุดผู้ที่อยู่เบื้องหลังลำแสงหยุดเวลานั้นก็เผยตัวออกมา มันคือ Alien Vira เอเลี่ยนที่ประกาศตัวเองว่าเป็นผู้บงการจักรวาล มันได้ปลุกศาสตราจารย์ยูชิมะขึ้นมาผ่านทางโทรทัศน์ และได้บอกความจริงว่าในตอนที่ศาสตราจารย์ยูชิมะโดนลำแสงหยุดเวลานั้น Alien Vira ได้ทำการปลูกถ่ายจิตสำนึกของ Alien Vira เข้าไปในสมองเขาแล้วเรียบร้อย Alien Vira ได้สั่งให้ศาสตราจารย์ยูชิมะนำยูชิมะไดโอด อุปกรณ์ที่จะช่วยหน่วยพิทักษ์อุลตร้านั้นมาทำการติดตั้งระเบิด เพื่อให้ศาสตราจารย์ยูชิมะนำไปทำลายเรดาร์ของหน่วยพิทักษ์อุลตร้า เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของมนุษย์ดาวบีรา ศาสตราจารย์ยูชิมะได้ให้โมโรโมชิดันนำยูชิมะไดโอดไปติดตั้งเข้ากับเรดาร์จนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นทำให้เรดาร์เกิดความเสียหายอย่างหนัก หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ยูชิมะจึงบอกกับทุกคนไปว่าโมโรบุชิดันนั้นเป็นคนทำทั้งหมดทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นณฐานบัญชาการใหญ่ของหน่วยพิทักษ์อุลตร้า หน่วยพิทักษ์อุลตร้าจึงได้รับคำสั่งให้ออกตรวจตราอวกาศอย่างเคร่งครัด เพื่อเฝ้าระวังภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันในอวกาศอันไกลโพ้นก็มีกลุ่มยานอวกาศมุ่งหน้ามายังโลก แต่เรดาร์ของยานอุลตร้าฮอกทีไม่สามารถตรวจจับสัญญาณได้ถึง ต่อมา Alien Vira จึงสั่งให้ศาสตราจารย์ยูชิมะนั้นได้ทำลายอุลตร้าฮอกทั้งหมดภายในฐาน ขณะที่มันกำลังเรียกกลุ่มยานอวกาศเริ่มการโจมตีโลก โมโรโบชิดันที่ได้ยินศาสตราจารย์ยูชิมะกำลังสื่อสารอยู่กับ Alien Vira นั้น จึงเข้าไปขัดขวางทันที แต่ก็ถูกสมาชิกหน่วยพิทักษ์อุลตร้าเข้ามาห้ามเอาไว้ และทำการจับโมโรโบชิดันไปขังเอาไว้ และแล้วกลุ่มยานอวกาศของ Alien Vira ก็บุกมาถึงโลก สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตทำให้โมโรโมชิดันแปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นและทำลายห้องขังออกมาในทันที และรีบเข้าไปขัดขวางศาสตราจารย์ยูชิมะที่กำลังเริ่มการทำลายอุลตร้าฮอกด้วยลำแสงเอมิเลียม หลังจากนั้นอุลตร้าเซเว่นจึงรีบไปช่วยหน่วยพิทักษ์อุลตร้าในการทำลายยานอวกาศของ Alien Vira แต่ทว่าก็มีอะไรบางอย่างออกมาจากซากยานที่พัง มันขยายร่างเป็น Alien Vira ขนาดยักษ์และเข้าเผชิญหน้ากับอุลตร้าเซเว่น Alien Vira เปิดฉากโจมตีใส่อุลตร้าเซเว่นด้วยควันพิษสีเหลืองและลำแสงที่ยิงออกมาจากปาก แต่ก็ถูก barrier ของอุลตร้าเซเว่นกันไว้ได้ และในท้ายที่สุดมันก็ถูกไอซ์สลักเกอร์ผ่าครึ่งออกเป็นสองท่อน และก็ถูกยานบินลำสุดท้ายของมันร่วงลงมาระเบิดใส่กลายเป็นกุ้งเผา เอเลี่ยนบีล่า ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่เอเลี่ยน ความสูง หนึ่งจุดแปด ถึง สี่สิบ เมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม ถึง หนึ่งพัน ตัน สถานที่กำเนิด ดาวเคราะห์บีล่า ด้านพลังและความสามารถ เอเลี่ยนบีล่า สามารถขยายร่างให้มีขนาดเทียบเท่ากับ Ultraseven ได้ มีปากที่สามารถยิงลำแสงสีเหลืองออกมาได้ แถมยังมีก๊าซพิษสีเหลืองที่พ่นออกมาจากทางปากของมัน และมันก็ยังลอยได้ด้วยท่าทางที่แปลกๆ ด้วยหางของมัน คล้ายกับการงอตัวของกุ้ง และสุดท้ายก็คือกลุ่มยานอวกาศของเอเลี่ยนบีล่า และหนึ่งในกลุ่มยานอวกาศนั้นก็สามารถยิงลำแสงหยุดเวลาได้ โดยคนที่เอเลี่ยนบีล่าต้องการจะสื่อสาร จะไม่ได้รับผลกระทบต่อลำแสงหยุดเวลา และในขณะที่โดนลำแสงหยุดเวลาอยู่ เอเลี่ยนบีล่าก็สามารถปลุกถ่ายจิตสำนึกของเอเลี่ยนบีล่าเพื่อควบคุมจิตใจ และนำมาทำงานให้กับตัวของมันเอง โดยการสื่อสารของเอเลี่ยนบีล่าจะเป็นการสื่อสารผ่านหน้าจอโทรทัศน์ และยังสามารถยิงลำแสงทะลุจอออกมายังวัตถุที่ต้องการได้อีกด้วย เอเลี่ยนบีล่าไม่ได้เป็นการนำนักแสดงมาสวมชุด แต่เป็นการใช้หุ่นเชิด ให้ทีมงานเชิดแทน เพราะรูปร่างของมันนั้นก็เล็กเกินกว่าที่จะใช้คนสวมชุดได้ ผู้ให้เสียงพากย์ของเอเลี่ยนบีล่าในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นนั้นก็คือคุณมาฮิโตะ ซึจิมุระนั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของเอเลี่ยนบีล่า เอเลี่ยนกุ้งอวกาศ ผู้มาพร้อมกับลำแสงหยุดเวลาที่โคตรจะโกง หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวของเหล่าสัตว์ประหลาดและเอเลี่ยนจากซีรีส์อุลตร้าแมน วันนี้ผมมายจากอุลตร้าไคจูต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ